ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เริ่มคึกคักแล้วโดยมีประชาชนนำถังน้ำและสายยางออกมาฉีดน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานตามถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และตามถนนสายหลักสายรองรอบตัวเมืองกาฬสินธุ์ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวโดยจุดท่องเที่ยวที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวและประชาชนมุ่งหน้ามาที่จังหวัดกาฬสินธุ์คือที่ถนนสงกรานต์หรือถนนอนังคนาคที่มีความยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตรที่ทางเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้จัดให้เป็นถนนสำหรับเล่นสงกรานต์โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด เมษายน โดยมีการจัดทำซุ้มและจัดหาภาชนะบรรจุน้ำมาให้ประชาชนเล่นน้ำสงกรานต์อย่างเต็มที่ นอกจากนี้สถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปเที่ยวชมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็คือหาดดอกเกดริมอ่างเก็บน้ำลำปาวและที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรแหล่งศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับซากฟอสซิลไดโนเสาร์และสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในอาเซียนและจากการตระเวนไปตามถนนสายต่างๆในเขตตัวเมืองกาฬสินธุ์ก็ปรากฏว่ามีชาวกาฬสินธุ์ที่เดินทางกลับภูมิลำเนาจำนวนมากรวมถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครและตามจังหวัดต่างๆก็เดินหน้ามุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดกาฬสินธุ์อย่างหนาแน่นมากขึ้น ระวังด้วยนะครับแล้วก็ใช้